สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดน ทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันอังคารขึ้น 7 ค่ำเดือน 12 ปีมะเสงวันนี้ เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของอินฟลูเอนเซอร์ผู้ช่วยเหลือสังคมชื่อดังนะครับกับความโปร่งใสในการระดมทุนเงินบริจาควันนี้จะไปดวงชะตาของนายกันณทัศน์ พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับ กันจอมพลังได้กลายเป็นจุดสนใจของสังคมไม่ใช่เพียงฐานะ ผู้ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนแต่ยังถูกตั้งคำถามอย่างหนักเกี่ยวกับความโปร่งใสของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ การจัดการเรื่องเงินบริจาคและความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวถึงกับผู้กองธรรมนัสจนกลายเป็นประเด็นดราม่าที่สังคมเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดเริ่มเป็นประเด็นเมื่อพิธีกรชื่อดัง คุณหนุ่มกรรชัยและบิ๊กบอสแห่งค่ายมิสแกรนด์ณวัฒน์อิสระไกรสรออกมาเรียกร้องให้ชี้แจง การใช้เงินบริจาคอย่างละเอียดนะครับขณะที่ตัวของกันจอมพลังก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจโดยมีการแถลงข่าว เมื่อวันที่ 24 ตุลา 68 ที่ผ่านมานะครับปมประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนั้นมีหลายประเด็นนะครับ ประเด็นที่ 1 มีการเปิดเผยว่า นายกันณทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังไม่ได้มีชื่อเป็นผู้ก่อตั้งหรือเป็นกรรมการบริหารของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้นำไปสู่การตั้งคำถามจากสาธารณะและบุคคลสำคัญหลายรายที่ระบุว่าเงินบริจาคให้มูลนิธิโดยเข้าใจว่าเป็นของกันจอมพลัง ประเด็นที่ 2 ความเชื่อมโยงกับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่ามีการเปิดเผยข้อบังคับของมูลนิธิกันจอมพลังข้อที่ 39 ระบุว่าหากมูลนิธิต้องเลิกล้มทรัพย์สินทั้งหมดที่เหลือจะถูกโอนไปยังมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญที่เชื่อมโยงมูลนิธิกับ อำนาจทางการเมืองหรือไม่ประเด็นที่ 3 ไอซ์รัชนกศรีนอกสสพรรคประชาชนตั้งคำถามเรื่องความสัมพันธ์กับนักการเมืองที่โยงอำนาจเหนือระบบหรือไม่การได้รับสิทธิพิเศษในการใช้ทรัพยากรของรัฐเช่นการเข้าถึงคนในพื้นที่ทั่วไปที่เข้าถึงได้ยากหรือการใช้ทรัพยากรของกระทรวงที่ร้อยเอกธรรมนัสกำกับดูแลอยู่ประเด็นล่าสุดธุรกิจสลากออนไลน์ของกันจอมพลังในนามเสือแดงลอตเตอรี่ได้รับโควต้าสลากกินแบ่งกว่า 200,000 ใบถูกตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใส ว่าที่มาของโควต้าสลากได้มาจากที่ใด สิ่งที่ต้องติดตามและต้องจับตามองในเรื่องบทบาทของอินฟลูเอนเซอร์ผู้ช่วยสังคมว่ามีเส้นแบ่งระหว่างการทำงานภาคประชาชนกับการเมืองและอำนาจรัฐรวมถึงความโปร่งใสและการระดมทุนควรมีระบบตรวจสอบในเรื่องของมาตรฐานมากน้อยเพียงใดขอบคุณข้อมูลจาก TNN News นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากัน กันจอมพลังหรือกันณทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชนะครับเกิดวันที่ 25 มกราคม 2533 ตรงกับวันพฤหัสแรม 15 ค่ำเดือนยี่ปีมะเสงในทางสากลนั้นเป็นปีมะเมียยังไม่ขึ้นหนึ่งค่ำยังคงเป็นปีนักษัตรเดิมอายุปัจจุบันคือ 35 ปี 9 เดือนกับ 3 วันย่าง 36 นะครับ ตามพื้นดวงชะตาเป็นคนเก่งนะครับขยันทำมาหากินด้วยอัตตะไปกระทบทาสาตนุไปกระทบลาภะมีความโดดเด่นในเรื่องงานด้วยสุภะนั้นมี 16 โสรสมหามงคลทาสามี 14 จักรพรรดิและมีมหาอุดในดวงชะตาในพื้นดวงชะตานั้นในเรื่องของกัมมะมีราหูเกาะเป็นสีในทางทักษะธุรกิจที่มีความคลุมเครือค่อนข้างมีความโดดเด่นช่วงอายุจร 35 ย่าง 36 คือราวๆมกราคม68 ถึงมกราคม 69 ในช่วงอายุจรนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือกัมมะนั้นเป็นสีในทางทักษะกระทบมหาอุปถัมภ์ในอังควิชา มีความโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานโดยได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างมาตาเป็นสีในทางทักษะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างดีอายุในทางทักษะกระทบสุภะและฐานังเรียกได้ว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งเกียรติยศมาแบบพร้อมๆกันนะครับจุดเสียหายในช่วงอายุจรนี้ก็คือบริวารในทางทักษะกระทบมัชฌิมาจะเกิดความผันผวนในช่วงชีวิตแบบว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือและมีการพลิกไปพลิกมานะครับอุตสาหะไปกระทบกัมมะอยู่บนฐานพระราหูจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความคลุมเครือความไม่เป็นมงคลอันเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงานกาลกินีไปกระทบพยะจะมีปัญหาในเรื่องของคดีความการถูกฟ้องร้องแม้กระทั่งการขึ้นลงขึ้นศาลกาลกินีไปกระทบหมาบาทในอังควิชาจะมีเรื่องเลวร้ายแบบไม่คาดคิดหรืออยู่เหนือความคาดหมาย ตามดวงชะตาแล้วช่วงอายุ 35 ย่าง 36 คือตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงมกราคม69 ชะตาชีวิตของคุณกันจอมพลังจะเต็มไปด้วยความผันผวนมีส่วนที่เป็นบวกและลบเรียกได้มีความผันผวนแบบเต็มกำลังนะครับเรื่องที่ดีก็ดีมากๆเรื่องเลวร้ายก็เลวร้ายมากๆเช่นเดียวกันเรื่องราวต่างๆในดวงชะตาของคุณกันจอมพลังจะเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก จะเกิดขึ้นในช่วงอายุ 36 ย่าง 37 คือราวๆหลังมกราคม69 เป็นต้นไปด้วยหินะนั้นเป็นสีในทางทักษาท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าเหรียญนั้นมี2ด้านคุณกันจอมพลังได้สร้างคุณงามความดีก็ขอชื่นชมแต่ก็ต้องมีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ดังคำกล่าวที่ว่าทองแท้ไม่กลัวไฟในยุคปัจจุบันพระคุณเจ้าที่มีสมณ ศักดิ์ชั้นสูงๆหลายรูปยังไม่อาจต้านทานกระแสเงินตราคุณกันจอมพลังเป็นเพียงปุถุชนคนธรรมดาย่อมจะต้องมีความหนักแน่นดุจดังขุนเขากันเลยทีเดียว
ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลาน การสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของบุคคลในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่าง 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือพุทธทาสของลายมือ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮงและ 5 คือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ 081 1599996 เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ของทุกวันค่าบูชาครูก็ 1,000 บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า 400 คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ